สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องของพี่นะ butter
Everybody get your fucking hands up.
สำหรับวันนี้นะครับเข้ามากดไลค์กด Subscribe กันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะเอาเป็นว่าพี่จะมาสุ่มอีกเหมือนเดิมนะครับใครบอกให้พี่เลิกสุ่มพี่ไม่เลิกหรอกถึงแม้ว่าพี่ไปสุ่มไอเว็บนั้นแล้วมันจะโกงพี่ก็ยังจะสุ่มอยู่ มันโกงพี่ไม่ได้ทุกเกมหรอกน้องๆอย่างน้อยมันก็ต้องมีเพชรออกให้เราบ้างนะถูกไหม นะครับ สำหรับวันนี้นะพี่บอกเลยว่าวันนี้พี่กลับมาสุ่มใน Password Shop นะครับหายหน้าหายตาไปนานเนาะก็พี่มาแอบดูนิดนึงละว่าเหมือนเขาจะมีเกมเพิ่มมาใหม่พี่ก็เลยจะทำการเข้ามาสุ่มเกมของเขานะครับ พี่จะเข้ามาสุ่มเกมของเขานะสำหรับวันนี้นะครับเข้าไปเลยที่กาชาปองไม่ชักช้ารีราไม่ยึกยักยึกยักนะ โอเคเปิดเข้ามาแล้วมีด้วยกันทั้งหมดโอ้โหเปลี่ยนหน้าเกมใหม่ครับสุ่ม point สุ่มโอ้โหมีทั้งหมดด้วยกัน8เกมนะ เฮ้ยสวยว่ะสวยสวยสวยสุ่ม point ทุกช่อง สุ่มเพชรไม่เกลือ สุ่ม ID 50% สุ่ม ID ไม่มีเกลือ สุ่มกำไรทุกช่อง สุ่มเพชรทุกช่องสุ่ม ID โคตรถูกแล้วก็สุ่ม ID 99 นี่เป็นเกมใหม่นะครับ2เกมนี้ ID โคตรถูกแล้วก็ ID 99 นะครับโอ้สุดยอดเอาว่าเป็นดู point นะครับพี่เติมมา500 point นะครับวันนี้เว็บนี้เขาบอกว่าเติม500 บาทขึ้นไปมีโอกาสได้ ID สูงมากนะ จากประสบการณ์พี่นะครับน้องๆก็ ทำการเติมมาเลย500เล่นเกมอะไรดีน้องๆเล่นเกมอะไรดี สุ่มไหนขอลองเข้าในสุ่ม point ก่อนละกันนะพี่จะไล่ดูทุกเกมเลย เขาเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยเดี๋ยวมาดูข้างในว่ามันจะเกลือเหมือนเดิมไหมนะ อันนี้ก็ใช้ครั้งละ10 point ในการสุ่มนะน้องๆก็10 point โอเคไหนพี่ลองหมุนสัก10ตาไม่เป็นไรเศษเงินนะครับเศษเงิน เฮ้ย 1,000 ลงปะเนี่ยลง 1,000 ปะเนี่ยโอ้โห เจ็บใจโว้ย ไม่เข้านะเข้า3 point เฉย ก็น้องๆคนไหนที่ได้ยินเสียงอะไรเนาะปะแปะปะแปะก็คือฝนตกนะตอนนี้บ้านพี่ฝนตกพี่ก็ได้ทำการมาสุ่ม point ให้น้องๆดูนะ 3 point อีกแล้ว อ่ะเอาอีก สัก100ทุกคนมาดูว่า point มันจะเกลือเกินไปป่ะมันจะ3 point ทุกรอบไหม รอบนี้5 point นะครับ ครั้งที่3ได้5 point อ่ะครั้งที่4ครั้งที่4ได้เท่าไหร่500 point เอ้ยไม่ใช่5 point อีกแล้ว500 500 500 500เอ้ยตก20 point อยู่นะ ก็กำไรก็มีนะ กำไรก็มีนะ เฮ้ย 1,000 บ้าหรือเปล่า เฮีย เฮ้ย ตอนแรกพี่กะจะเลิกเล่นแล้ว พี่กะจะเลิกเล่นแล้วน้องๆแล้วเฮ้ย 1,000 point เข้าเฉยเย็ดโด โอ้โหตอนนี้พี่มี 1,400 point อ่ะเสียดายถอนไม่ได้นะ ในเมื่อมันถอนไม่ได้เราก็ต้องสุ่มออกให้หมด ในเมื่อมันถอนไม่ได้เราก็ต้องทำการสุ่มออกให้หมดนะน้องๆ ตอนนี้พี่สุ่ม point ทุกช่องไปแล้วนะครับก็มาสุ่มเพชรไม่เกลือ ต่อเลย สุ่มเพชรไม่เกลือใช้ในการสุ่ม30 point โอ้ยเบาๆไป เฮ้ย 3,600 อีกแล้วหรือเปล่า อ๋อ68นะครับโอเค หมุน ยังไง เฮ้ยตก 3,000 เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะน้องๆ อีกรอบดิข้องใจ เฮ้ย สองตาติดตอนนี้ได้มาโอ้โหหลายพันแล้วนะหลายพันเพชรแล้วนะ ยังไง20 point เฮ้ยยิดโด โอเคเดี๋ยวไปดูเกมอื่นบ้าง เกมปรับมาใหม่ออกง่ายเกิน เกมปรับมาใหม่ออกโคตรง่ายอะครับน้องๆตอนนี้สุ่มไม่เกลือไปแล้วนะ สุ่ม ID 50ไหนลองเข้าดู สุ่ม ID 50ก็จะเป็นฝั่ง ID แล้วก็ฝั่งนี้ ID หายากเนาะแต่เราไม่รู้ว่าเป็น ID อะไรแต่ว่าเขาบอกว่าหายากไม่สุ่ม ไม่สุ่ม มาต่อไป สุ่ม ID 50 ก็คือเป็น ID 50 เนาะอันนี้เป็น ID ไม่เกลือนะครับไม่มีเกลือเลยเดี๋ยวมาดูว่าพี่จะได้ไหมวันนี้นะ20 point เองอะทุกคน อุ้ย ถูกนะถือว่าถูกนะ20 point เองอะแล้วสุ่มได้แบบ หลายตา100อะต้องเข้าบ้างอะจริงๆ100ต้องเข้าบ้างอะ อันนี้พี่กดให้ดูทุกเกมเนาะแต่ว่าพี่มีเกมในใจแล้วแหละสุ่ม ID ไม่เกลือไปแล้วกำไรทุกช่องอันนี้ก็น่าสนใจเนาะน่าจะเป็นเกมเก่า อันนี้ก็เป็นสุ่มเพชรทุกช่องนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวพี่ลองเกมใหม่เลยแล้วกันพี่เกดเข้าเข้าออกออกหลายเกมนะครับอันนี้น้องๆก็มาดูเอาเองนะอันนี้เดี๋ยวพี่ขอสุ่มเป็น ID โคตรถูกหน่อยขอลองดูหน่อยว่าจะได้ไหม ถูกจริงว่ะทุกคน30 บาท30 point ในการสุ่มนะมางั้นเดี๋ยวพี่ลองสุ่มเกมใหม่ของเขาดูแล้วกันนะครับมีเกมใหม่2เกมเนาะเดี๋ยวสุ่มเกมนี้ก่อนแล้วก็ไปสุ่ม ID 99 ต่อแล้วกันนะครับน้องๆโอเคปะ ยังไงเข้าไหมปึ๊บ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 สกาดิสกา โอ้ คุณได้รับ20 point ในการสุ่ม ก็ไม่เป็นไรก็เสียไปแค่10 point นะเรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไง เฮ้ย อย่าบอกว่าได้เพชรอะ ได้เพชรเฉยโอเคคุ้มอยู่ได้อยู่ เพชรก็บัตรละบัตร20 บาทกาลิน่า20 บาท ยังไง ได้เพชร2ใบติดติด ยังไง สกาดิโอ้ยไม่ออกว่ะ ยังนะ ยังไง ยังไม่ออกว่ะทุกคน อุ้ยยากอยู่แต่ว่าการที่เราจะได้ point 3ได้ ID แค่30 บาทเนี่ยมันก็ยากไงทุกคนมันไม่มีหรอก ID 30 บาทอะ พี่ว่าน่าจะสุ่มไปสักประมาณ500แหละประมาณนั้นอะเขาถึงบอกว่าให้เราเติม500มีโอกาสมากถูกไหม ยังไง บึ๊บดิ จะถึง AK มังกรอยู่แล้ววะ ของรางวัลหมดเฉยเลยโอ้โห เฮ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มเกมอื่นกันต่อละกันนะครับไป มาโอเคน้องๆหลักๆเลยที่พี่จะมาสุ่มเกมในวันนี้นะครับก็คือเกมนี้เลยนะสุ่ม ID 99 บาทนะ ต้องจัด มา 99 บาทนะครับน้องๆก็โอ้โหพี่สามารถสุ่มได้กี่ ID เนี่ย พี่สามารถสุ่มได้กี่ ID เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับตอนนี้พี่มี 1,200 อ่ะพี่สามารถสุ่มได้ทั้งหมด12 ID อ่ะน้องๆนะครับเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มอันแรกก่อนเลยละกันไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะเดี๋ยวลองสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับป่ะ ได้อะไรได้อะไร ห่วงข้าวดิ เฮ้ย เฮ้ยกูได้ปักธง
What? What the fuck?
กูได้ปักธงยายเค เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะได้ปักธง เอาครั้งที่สอง เกาะทอง เย็ดเค ยินดีด้วยคุณได้เกาะทองค่ะโอเคเลยสวยพี่สวยนะครับไหนอีกสักครั้งหนึ่งละกัน พอไหมน้อง โอ้โหพี่ได้12ไอเดียรู้สึก ปึ๊บ คืออะไรวะ ไหนลองรีดิ อุ้ยเฮีย ไอดีหมดว่ะ นี่พี่ได้แค่2อันเนาะได้เป็นไอดีปักทองกับ ปักทองกับกอดทองนะครับอุ้ยไอดีหมดเฉย โอ้โหเหลือแค่2ไอดีสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องรีบสุ่มนะครับน้องๆนะเพราะว่าเกมมันออกง่ายมากนะครับเกมมันออกง่ายมากต้องรีบสุ่มเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการทักไปที่เพจเขานะครับตอนนี้ก็ติดตามเพจอยู่ที่324คนเฮ้ยถือว่าเยอะนะครับเพจที่มีคนติดตาม100ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะบริการดีนะพี่ว่านะสำหรับส่วนตัวนะครับพี่สุ่มมาหลายเว็บแล้วเนาะอย่างที่น้องๆเห็นโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยว แค่นี้แหละเดี๋ยวพี่จะไปเอา ID จาก Password Shop ซะหน่อยนะวันนี้พี่ได้2 ID นะครับโอเค
Everybody get your fucking hands up.